สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะ ที่ไทยเนาะ แล้วก็ที่ต่างประเทศนะคะ วันนี้เนาะใกล้จะปีใหม่แล้ว คราวนี้ หวยวันนี้ออกวันที่ สามสิบ นะคะ ออกวันที่ สามสิบ แล้วค่ะเนี่ยถ้าใครเนาะอยากได้เลขเด็ด หลายท่านถามมานะคะว่าของเหนือเมฆนะให้มาอย่าง ตอนนี้ให้มาแล้วจะเป็นชุดฟันชุดอัดเนาะ ชุดสามตัวชุดสามตัวสองตัวนะคะ ให้มาเด่นบนเด่นล่างล็อกบนล็อกล่างนะคะ ของเหนือเมฆแล้วก็เหนือเมฆนีออน อันนี้จะคนละชุดนะคะ หลายท่านถามมาว่าเหนือเมฆจะเป็นรูปเครื่องบินสองแบบใช่ไหมแล้วมันจะเป็นเหนือเมฆนีออนกับเหนือเมฆชุดปกติ ดังนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดู แต่วันนี้นะจ๋าจับของเหนือเมฆมาอย่างเดียวนะคะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปนะจ๋าจะจับ ชุดชนของ ทุกเจ้าที่จ๋าจับในงวดที่แล้วนะคะ แล้วงวดนี้เดี๋ยวจ๋าจะจับให้ เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงโชคกัน พรุ่งนี้นะคะหวยออกก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้โชคกันทุกคน เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะคะ ซึ่งของเหนือเมฆนะคะ ในงวดนี้อ่ะจัดให้หนักจัดให้เต็มนะคะ คือ จะมีอยู่สองแบบนะคะ อันนี้จะเป็นของเหนือเมฆนีออนนะคะ จะเป็นชุดเด่นบนนะอ่ะงวดนี้นะคะจัดให้สองหางชุดสามตัวสองหางนะคะงวดที่แล้วนะคะจะเข้าของเหนือเมฆจะเป็นชุดล็อกนะคะ ไม่ใช่ชุดเด่นนะ ชุดล็อกนะคะ อันนี้นะคะเหนือเมฆนีออนนะจัดให้ที่สามห้าเจ็ดกับห้าศูนย์สาม นีออนนะคะจะให้สองชุดนะเหนือเมฆนีออนจะให้สองชุด อันนี้นะคะจะเป็นเด่นบนของเหนือเมฆนีออน อันนี้นะคะจะเป็นชุดเด่นล่าง เด่นล่างของเหนือเมฆนีออนนะคะ อ่ะจัดให้ที่เจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้าก็อย่าลืมคู่โต๊ดนั่นก็คือเก้าเจ็ดด้วยนะคะ แล้วคราวนี้ จะมีนะคะ เหนือเมฆนะคะ อันนี้จะเป็นชุดล็อกนะคะ จะมีจะมีจะเป็นตัวเด่นนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดล็อก อันนี้นะคะจะเป็นชุดล็อกล็อกบนนะคะ หางเดียวนะสามสองเจ็ดซึ่งงวดที่แล้วนะคะ ชุดล็อกนะคะจะเข้านะคะ ชุดล็อกจะเข้า อันนี้จะเป็นของเหนือเมฆธรรมดาปกตินะคะ อันนี้ชุดล็อกบน ชุดล็อกล่าง เหนือเมฆเช่นกันนะคะจะไม่รู้นะว่าหาซื้อได้หรือเปล่าลอตเตอรี่นะคะ อ่ะชุดล็อกล่างนะคะ จะเป็นเจ็ดสามชุดของเหนือเมฆนะคะ อาจจะเคยลงไปให้รอบนึงแล้วนะ อันนี้เหนือเมฆปกตินะคะ ให้เพื่อนๆดูแค่คำว่าล็อกบนล็อกล่างนะคะ กับชุดเด่นบนเด่นล่าง อ่ะมันจะต่างกันแค่นี้นะคะ แล้วงวดที่แล้วที่เข้าชุดสามตัวจะเป็นชุดล็อกนะคะ ดังนั้นวันนี้จ๋าก็เลยจัดแนวทางมาไว้แล้วค่ะนี้แนวทางนะคะ แนวทางเนี้ย ชุดสองตัวสามตัวนะคะ สามสองเจ็ด นะคะ อันนี้ สำหรับชุดล็อกบน ถ้าชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะ ตัวนี้นะคะ น่าลุ้น ส่วนล่างนะคะ ถ้าเป็นล็อกล่างนะคะกับเด่นล่าง ชุดนี้น่าลุ้น อ่ะวันนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยแล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะอย่าลืมนะคะว่าอ่ามะขามนะคะตอนนี้ก็คือจองกันเข้ามาได้นะคะอ่าหลังปีใหม่นะคะเริ่มจัดส่งเพราะว่าตอนนี้ทางสวนหยุดนะปีใหม่แล้วหยุดต้องหยุดนะคะแล้วก็มันจะเป็นมะขามสุก มากกว่าหมูแล้วนะคะก็ยังไงก็ยังคงเป็นมะขามแล้วก็ถ้าใครที่สั่งสีทองสอบถามมาเรื่องมะขามสีทองนะจะมีนะคะช่วงเดือน กุมภานะคะสีทองเนาะถ้าใครสั่งไว้นะคะก็ได้รับแน่นอนแต่ว่าต้องรอนะคะสีทองสุกเนาะสีทองจะออกที่หลังนะไม่มีนะช่วงนี้สีทองจะยังไม่ออกนะคะ อ่ะสีทองจะออกกุมภานะคะถ้าใครที่เคยได้สั่งกับจ๋า เอฟ ซี ของจ๋าเนาะจะ ปีที่แล้วอ่ะสีทองหัวจุกนะคะอ่าก็ปีนี้นะคะก็เหมือนเดิมสีทองหัวจุกถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวเข้ามาสอบถามเอาไว้ก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ